ตอนที่มาก็คือจะมีรถเก๋งจอดอยู่ตรงนี้ก็คือ หนูก็เลือกดอกไม้จนเสร็จ5ดอก2คู่ไป1คู่อยู่ตรงนี้หนูก็เลยจอดท้ายรถเก๋ง หนูจอดประมาณตรงนี้ค่ะประมาณตรงนี้ รถเก๋งก็จอดประมาณจากตรงนี้ค่ะ หนูก็จะจอดต่ออยู่ค่ะ แล้วมันน่าจะไปแล้วแล้วมันก็แซงขึ้นมามันจะมีที่คนขายก็เดินออกมาก็เห็นอยู่แม่ เหตุการณ์ก็ตอนเช้านะคะเลยเลือกที่จะจอดรถอยู่หลังรถเก๋งประมาณใกล้ๆหน้าร้านบิวตี้อะค่ะลืมถอดกุญแจแล้วก็ก้าวลงรถมาแล้วก็มาเลือกซื้อดอกกุหลาบค่ะตอนนั้นก็ได้ยินเสียงก็คือมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งซึ่งพอตอนเรารู้ตัวแล้วเราก็รู้ว่าเป็นขโมยนี่แหละค่ะที่ขับเอารถเราแล้วก็ออกมาถนนตรงนี้ค่ะแล้วก็จะไปเบียดกับมอเตอร์ไซคันอื่นทีนี้ก็มีเสียงตะโกนด่าแต่เราก็ไม่ได้เอะใจว่าเป็นรถตัวเองพอเลือกดอกไม้เสร็จเลือกพวงมาลัยเสร็จก็จะจ่ายเงินจะกลับรถก็เลยเดินกลับไปแล้วก็ไม่เห็นรถตัวเองมั่นใจเลยค่ะว่าเป็นรถตัวเองที่เขาขโมยไปรีบไปตอนนั้นค่ะตำรวจก็ได้ย้อนกล้องวงจรปิดดูก็สามารถเห็นหน้าคนร้ายได้ชัดเจนแล้วค่ะคนร้ายจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อยืดคอกลม สีขาวฟ้า สลับกันกางเกงขาสั้นนะคะได้แจ้งตำรวจไปเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะตามจับต่อไปอะค่ะ